กระถางพุทราจ้า ปลูกในกระถางนะคะ ติดผลดกอยู่นะ ดูผลสะก่อน นี่ แป๊บ ยังไม่สุกนะคะกำลังทยอยโตนะจ๊ะ ดกอยู่ค่ะ ปีนี้ติดผลเยอะมาก ปลูกในกระถางนะคะ นี่ ปีนี้จะติดผลดก นี่นะคะ ยาวมานี่เลยค่ะ พามาส่องพุทรา ปลูกในกระถางก็ได้กินนะคะ ใครอยากมีพุทราอร่อยกินก็ทดลองปลูกได้นะจ๊ะ